สมรภูมิคารันเซเบส วันที่กองทัพ 100,000 คนแพ้ตัวเอง นี่คือเรื่องจริงจากปี 1788 ที่เรียกว่า สมรภูมิคารันเซเบส หรือการรบที่แปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ ปี 1788 จักรพรรดิโยเซฟที่2แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ออสเตรียกำลังนำทัพใหญ่กว่า 100,000 นาย เข้าสู่สงครามกับจักรวรรดิออตโตมัน กองทัพยำรวมมิตรที่พูดกันไม่รู้เรื่อง กองทัพออสเตรียไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกัน แต่ประกอบด้วยทหารหลายเชื้อชาติ ได้แก่ชาวออสเตรีย พูดเยอรมัน ฮังการี เซอร์เบีย โครเอเชีย และอิตาลี แต่ละกลุ่มพูดภาษาของตนเองเป็นหลัก ทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างยากลำบาก เป้าหมายคือการตั้งค่ายรอบเมืองคารันเซเบส ปัจจุบันอยู่ในโรมาเนีย เพื่อรอกองทัพออตโตมัน จุดเริ่มต้นเมื่อทหารเจอเหล้า คืนวันที่ 21 ถึง 22 กันยายน 1788 กองทหารฮุสซา ทหารม้าสอดแนม ถูกส่งไปลาดตระเวนข้ามแม่น้ำทิมิช เพื่อสอดแนมทัพตุรกี พวกเขากลับไม่พบวี่แววศัตรู แต่กลับเจอชาวยิปซีท้องถิ่นขายเหล้า ทหารเหล่านี้ที่เหนื่อยล้าจึงซื้อเหล้ามาทั้งถัง แล้วเริ่มดื่มสังสรรค์กันกลางดึก เปลี่ยนภารกิจสอดแนมให้กลายเป็นการเฉลิมฉลอง ชนวนเหตุ ขอดื่มบ้างได้ไหม ในระหว่างที่ปาร์ตี้ดำเนินไป กองทหารราบอีกกลุ่มก็มาถึง และเห็นเพื่อนทหารดื่มเหล้าอย่างสนุกสนาน จึงอยากร่วมด้วย แต่ทหารฮุสซาที่กำลังมึนเมา กลับปฏิเสธทำให้เกิดการโต้เถียง ผลักดัน และชี้หน้าด่ากัน จนกระทั่งมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าใครเป็นคนยิง หรือยิงเพื่อขู่ วิกฤตการสื่อสารเมื่อหยุดกลายเป็นอัลเลาะห์ เสียงปืนสร้างความตกใจและความสับสน ในความวุ่นวาย มีคนตะโกนเป็นภาษาโรมาเนียว่า ตูรชี ตูรชี เติร์กมาแล้ว ทำให้ทหารทั้งสองกลุ่มตื่นตระหนกแล้ววิ่งหนีกลับค่าย ทหารในค่ายเห็นคนวิ่งหนีมากลางดึก ก็เข้าใจผิดคิดว่าถูกบุกจริง นายทหารออสเตรียพยายามสั่งให้หยุด โดยตะโกนเป็นภาษาเยอรมันว่า halt halt แต่ทหารต่างชาติที่ฟังภาษาเยอรมันไม่เข้าใจ กลับได้ยินเพี้ยนไปเป็นอัลเลาะห์อัลเลาะห์ทำให้ทุกคนเชื่อมั่นว่ากองทัพตุรกีบุกเข้ามาในค่าย และกำลังโห่ร้องพระนามพระเจ้า มหกรรมยิงกันเอง นายทหารปืนใหญ่ที่ได้ยินเสียงอัลเลาะห์ในความมืด สั่งยิงปืนใหญ่เข้าใส่ทันที ความโกลาหลยิ่งทวีคูณ ทหารม้าควบม้าพุ่งเข้าใส่ทหารราบของตัวเอง ทหารราบยิงใส่เงาในความมืด ซึ่งก็คือเพื่อนทหาร ทุกคนต่อสู้กันอย่างสับสน ไม่รู้ว่าใครคือศัตรู แม้กระทั่งจักรพรรดิโยเซฟที่สองก็พยายามเข้าห้ามทัพ แต่กลับถูกทหารที่กำลังหนีชนจนตกลงในลำธารเล็กๆ อย่างน่าเวทนา ผลลัพธ์ ชัยชนะแปลกๆของออตโตมัน รุ่งเช้ากองทัพออสเตรียแตกพ่ายอย่างสมบูรณ์ ถอยทัพหนีไปอย่างไม่เป็นขบวน ทิ้งค่ายและอาวุธไว้เบื้องหลัง 2 วันต่อมา กองทัพออตโตมันตัวจริงนำโดยมหาเสนาบดีโคจายูซุปปาชา เดินทางมาถึง พวกเขาเตรียมใจจะเข้าต่อสู้อย่างหนัก แต่สิ่งที่พบคือเมืองที่ไร้การปกป้อง ค่ายที่ว่างเปล่า และศพทหารออสเตรียที่นอนเกลื่อนกลาดนับหมื่นคน กองทัพออตโตมันยึดเมืองคารันเซเบสได้โดยไม่ต้องยิงปืนแม้แต่นัดเดียว ถือเป็นชัยชนะที่ง่ายที่สุดและแปลกที่สุดในประวัติศาสตร์ของเขา ความจริงเบื้องหลัง นักประวัติศาสตร์ปัจจุบันไม่เชื่อว่าจะมีผู้เสียชีวิตถึงหมื่นคนจริง อาจเป็นการเสริมแต่งภายหลัง แต่เหตุการณ์ยิงกันเองขนาดเล็กนั้นเกิดขึ้นจริง สาเหตุหลักมาจากความมืด ความมึนเมา และปัญหาการสื่อสาร ความเสียหายที่แท้จริงอาจที่หลักร้อยถึงหลักพัน ไม่ใช่หลักหมื่น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ กองทัพออสเตรียทิ้งเมืองยุทธศาสตร์สำคัญจริง กองทัพแตกกระเจิงเพราะความสับสนอลหม่านจริง และกองทัพออตโตมันยึดเมืองได้โดยไม่จำเป็นต้องรบจริง นี่คือเรื่องราวแปลกจากประวัติศาสตร์ ที่สอนเราว่า บางครั้งศัตรูที่ใหญ่ที่สุดอาจไม่ใช่คนข้างนอก แต่เป็นความสับสน การสื่อสารที่ผิดพลาดและความไม่เข้าใจกัน คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ